ชุมชนบ้านห้วยหินดำเป็นชุมชนชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงที่ได้อาศัยอยู่กินกับป่าธรรมชาติตลอดมา กลุ่มสตรีกะเหรี่ยงทอผ้าย้อมสีธรรมชาติบ้านห้วยหินดำได้รับการถ่ายทอดการทอผ้ามาจากบรรพบุรุษผู้เฒ่าผู้แก่จากแม่สู่ลูกสืบทอดกันมาจวบจนถึงทุกวันนี้ สามารถสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนจนสามารถพึ่งพาตนเองได้ และยังเป็นการทอผ้าเพื่อการอนุรักษ์วัฒนธรรมอันเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนชาวกะเหรี่ยง การย้อมสีผ้าทอกะเหรี่ยงบ้านห้วยหินดำเป็นภูมิปัญญาการย้อมสีธรรมชาติมาตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษโดยสีที่นำมาย้อมส่วนมากได้มาจากเปลือกต้นไม้แก่นใบ รากดอกและผลซึ่งในแต่ละส่วนจะให้สีที่แตกต่างกัน
อันนี้เราก็จะถากลงอย่างนี้
ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ของพืชที่ให้สีและส่วนต่างๆที่นำมาใช้ในการย้อมผ้าทอ ต้นเปล้า เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กผลัดใบ สูงประมาณ 8 เมตรเปลือกลำต้นเรียบสีน้ำตาลกิ่งก้านค่อนข้างใหญ่ เปลือกนำมาย้อมผ้าจะได้สีแดงต้นห้อมเป็นพืชล้มลุกมีความสูง 50 เซนติเมตรถึง 1 เมตรลำต้นเป็นข้อปล้องคล้ายขาไก่ใบมีลักษณะเป็นรูปไข่กลับใบสดนำมาใช้ย้อมผ้าจะได้สีฟ้าและลำต้นสดจะได้สีน้ำเงินเกือบดำ ต้นคุณทาเป็นไม้พุ่มเลื้อยสูง 3-6 เมตรลำต้นเป็นปุ่มปมผลคุณทาสดสามารถนำมาสกัดสีใช้สำหรับย้อมผ้าโดยจะได้สีม่วงเทาดำ ต้นประดู่เป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่มีความสูง 15-30 เมตรเปลือกลำต้นหนาเป็นสีน้ำตาลดำแตกระแหงทั่วไป เปลือกชั้นในมีน้ำเลี้ยงสีแดงเปลือกประดู่นำมาใช้ย้อมผ้าจะได้เป็นสีน้ำตาลส่วนแก่นประดู่จะได้เป็นสีแดง การย้อมสีผ้าจากต้นประดู่เราสามารถนำยางหรือเปลือกมาใช้ในการย้อมโดยการกระเทาะเปลือกนอกของลำต้นออกมาและจะมีน้ำยางของประดู่ติดออกมาด้วย
อันนี้เราก็จะถากลงอย่างนี้ สีมันอยู่แค่เปลือก อันนี้คือเยื่อไม้นะคะ พอถึงข้างในแล้วมันจะถึงเยื่อไม้นะ เนี่ยเยื่อไม้ก็สีมันไม่มีละ มันจะขาวขึ้นมาละ ถึงเยื่อ ต้นค่ะนี้เราจะใช้ย้อมจาก ขน แล้วก็ให้สีเทา ประดู่ก็จะให้สีน้ำตาลถึงแม้ว่าจะเป็นสีน้ำตาลแต่ที่นี่เราจะใช้คำว่าเป็นสีแดง สีแดง สัญลักษณ์ของคนกะเหรี่ยงก็คือผู้หญิงกะเหรี่ยงเนี่ย คือสีแดงเนี่ยชุดสีแดง
ฤดูกาลคือการให้สี อย่างเช่นประดู่เมื่อกี้ให้สีน้ำตาลใช่ไหมคะแต่ถามว่าฤดูกาลของเขาอ่ะ ถ้าเราย้อมฤดูกาลไม่เหมือนกันอ่ะสีก็จะไม่เหมือนกัน ใบไม้เราก็มาย้อมสีได้เปลือกไม้เราก็มาย้อมสีได้ ดินเราก็เอามาเป็นสีกระตุ้นได้เพราะฉะนั้น คนกับป่านะเนาะจะแยกกันไม่ได้
การเตรียมน้ำย้อม นำเปลือกที่ได้ไปต้มในน้ำร้อน และต้มเคี่ยวทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงเพื่อให้สีประดู่ซึมออกมาจากนั้นจึงกรองเอาเปลือกประดู่ออกเพื่อนำน้ำมาย้อมผ้าหรือเส้นฝ้าย การย้อมนำเส้นไหมหรือเส้นฝ้ายลงไปย้อมในน้ำเปลือกประดู่ประมาณ1ชั่วโมงในระหว่างการย้อมควรกลับเส้นไหมหรือเส้นฝ้ายบ่อยๆเพื่อให้สีติดทั่วถึงกัน จึงนำเส้นไหมหรือเส้นฝ้ายไปแช่ลงในน้ำด่างที่ได้จากการผสมน้ำเปล่ากับสารส้มเพื่อให้สีของเส้นไหมเสมอกันทั้งหมด แล้วจึงนำมาล้างออกด้วยน้ำสะอาดจนกระทั่งไม่มีสีตกออกมา นำไปผึ่งลมในที่ร่ม สีที่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนเปลือกไม้และระยะเวลาในการย้อม
ตัวนี้เป็นตัวสีประดู่เป็นตัวหลัก ของพืช แล้วเรามีตัวแดนมาตัวแดนมาก็มีตัวแดนของน้ำปูนแดง แล้วก็ น้ำด่านแล้วก็น้ำสารส้มแล้วเราก็ไปจุ่มอันนี้เพื่อประหยัดวัตถุดิบแล้วก็เวลาด้วยคือเราย้อม1ครั้งเราสามารถทำสีแดนออกมาได้4สีวันนี้ค่ะ
สารช่วยย้อมหรือตัวกระตุ้นสีเป็นสารที่ช่วยให้สีติดกับเส้นได้ดีขึ้นและเป็นเฉดสีธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงไปจากสีเดิม สารช่วยย้อมเคมีเช่นสารส้มจะช่วยจับยึดสีกับเส้นได้และช่วยให้สีสดสว่างขึ้นมักใช้กับการย้อมสีน้ำตาลเหลืองเขียว สารช่วยย้อมธรรมชาติหมายถึงสารประกอบน้ำหมักธรรมชาติที่ช่วยในการยึดสีและบางครั้งทำให้สีเปลี่ยนเช่นน้ำปูนใส น้ำด่าง น้ำโคลน และน้ำบาดาล
มาไม้เนาะอาจารย์นึกหนักเนี่ยตัวไหลไว้ตัว ยังไงก็ได้คื คือพับตัวนี้มาพับยังไงก็ได้คือ แล้วมันจะออกมาเป็นลาย ที่เราลายมหัศจรรย์นะคะ
อยากให้ทุกคนรักต้นไม้และดูแลต้นไม้ให้ดีค่ะ บ้านเราจะได้มีความสดชื่นและร่มเย็นขึ้นค่ะ ประโยชน์ต้นไม้ในวันนี้ก็ ขอเสนอเป็นต้นเป้านะ
ได้ความรู้ใหม่ๆว่าต้นไม้สามารถย้อมสีผ้าได้
นี่คือกระเป๋าของหนูค่ะ จะเอาไปอวดเพื่อนที่โรงเรียนค่ะ
และนี่ก็คือกระเป๋าของหนูค่ะ หนูจะเอากลับบ้านไปอวดพ่อแม่ค่ะ
การย้อมผ้าจากสีธรรมชาติของกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยง บ้านห้วยหินดำ ได้สะท้อนวิถีชีวิต วัฒนธรรมของชุมชน ที่ได้อาศัยองค์ความรู้และภูมิปัญญา ที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษ สืบทอดต่อกันมา จนกลายเป็นมรดกล้ำค่าแห่งภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่ได้ถูกรังสรรค์เป็นชิ้นงานผ้าทอ ศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านอันงดงาม สามารถสร้างรายได้ สร้างอาชีพให้แก่ชุมชนอย่างยั่งยืนในปัจจุบัน และได้ต่อยอดเป็นอุตสาหกรรมชุมชน สู่ระดับสากล ที่ยังคงรักษาอัตลักษณ์ของชุมชนกะเหรี่ยง ได้อย่างสอดคล้องร่วมสมัย การย้อมผ้าทอจากสีธรรมชาติไม่ใช่เป็นเพียงมรดกของกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงเท่านั้น แต่ยังเป็นมรดกของชาติ และมรดกทางวัฒนธรรมของโลกที่ทุกคนควรหวงแหน และร่วมกันอนุรักษ์สืบสานให้คงอยู่ตลอดไป
โอช่วงราชา
โอช่วงราชา
เปิดมือก็เล่าเลิกเลยองค่ะ
เราเบอร์เกอร์เล่าเลยพี่ยองค่ะ
สวัสดีค่ะ หมู่บ้านห้วยดำนะคะ เริ่มแรกเราทำความรู้จักกับเรื่องผ้าการนุ่มผมเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้ แต่ณปัจจุบันตอนนี้เราทำเป็นดีไซน์ คนสมัยใหม่เนาะอาจจะเป็นคนเมืองที่ชอบแบบไม่ชอบเหมือนเราเขาจะชอบแบบนี้ณปัจจุบันตอนนี้เรามีดีไซน์ใหม่อย่างนี้ค่ะก็จะมีทางอาจารย์เขาเรียกอาจารย์ช้างเขามาสนับสนุนให้เราแล้วก็ออกดีไซน์ให้พวกเรา ผ้าตรงนี้ก็เกิดมาจากพวกเราที่พวกเราทำแต่อาจารย์อาจจะไป ดีไซน์ออกมาเป็นแบบนี้แบบสมัย อาจจะเป็นของฝรั่งก็ใส่ได้ญี่ปุ่นก็ใส่ได้คนไทยใส่ได้ ไม่ใช่ว่าเฉพาะก็กะเหรี่ยงใส่ได้เนาะเพราะฉะนั้นทุกชนเผ่าทุกภาษาก็ใส่ได้ ถ้าท่านไหนสนใจ เห็นว่าดีแล้วก็ มาชมที่หมู่บ้านห้วยหินดำได้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นของ แฟชั่นดารา ดาราก็ใส่ได้ไม่ใช่ดาราก็ใส่ได้ แล้วก็จะมีณปัจจุบันตอนนี้เราก็พอดีอาจารย์เขาก็มา อบรมให้เรา เราก็จะทำในรูปแบบของการมัดย้อม ที่ผ่านมายังไม่มีการมัดย้อมณปัจจุบันตอนนี้เราจะเพิ่ม ลวดลายทักษะดีไซน์ให้มีเยอะขึ้น ก็แต่ก่อนจะมีกระเป๋าแบบนี้ไม่มีนะคะ ก็แบบนี้เราก็มาเปลี่ยนเป็นกระเป๋าแบบนี้ สมัยก่อนจะเป็นกระเป๋าแบบนี้ แต่กระเป๋าแบบนี้ก็จริงแต่เราไม่มีกระดุมแต่ทีนี้เราก็เพิ่มกระดุมเพื่อให้ดูให้มันสวยงามเพื่อให้มันเข้ากันสมัยปัจจุบัน ถ้าท่านไหนสนใจผ้าย้อมสีธรรมชาติหมู่บ้านกะเหรี่ยงก็เชิญได้นะคะ ขอบคุณค่ะ